ทางขาฝั่งนู้น
เออเออ
ผมจะพาไปฝั่งนั้น
อ๋อไม่ค่อยมีใครเข้าใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเพราะเพื่อนผมเข้าอยู่คนเดียวมันบอกมันได้ทุกวันเลย
เลยจัดไปโอเค <laughs>
เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ตกไม่มี
มี มี เอาไปดิ เอาดิ เออ จะเอาไปดิ <laughs> โอ้โห เอาเอาไปคนละตัว
อ่ะพี่ให้คนละตัวเหรอ
เออแบ่งคนละตัวไป
เฮ้ยแบ่งคนละตัว ไม่ก็พ่อขอเลิกพ่อเป็นคนขอ
<laughs>
พี่ขอให้คนละตัว ตัวไหนพ่อถึง
ได้ไหมครับพี่
ยังเลยครับ
ข้างในยังมีตัวเวิ้งใหญ่นะ
<laughs> อ๋อครับครับขอบคุณครับ โดนนะ เรียบร้อย นี่ครับ <laughs> สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ยกับปลาช่อนน้อยครับ นี่ครับ คัน Mokoley ครับ Goliath ครับ แปดขีดสิบสองปอนด์นะครับ คันเบามากน้ำหนักเบามากครับดีดเหยื่อดีครับ สาย Duraking pe สองนะครับ เหยื่อ z เอ้ยนะครับตัวเบ็ด สี่ โอ นะครับตัวเบ็ดขนาด สี่ โอ กับปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ยังวัดติดนะครับ ตุ๊บเลยครับ ตัวน้อยปล่อยไว้ก่อนนะครับไม่บาดเจ็บเยอะครับ โดนแล้ว เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับ เหยื่อกระเด็นครับแต่ลอยอยู่ครับเดี๋ยวกู้ได้ครับเดี๋ยวค่อยไปกู้ครับ เรียบร้อยครับปลาช่อนครับ <laughs> เหมือนเดิมครับ Mokoley ครับ Mokoley Goliath แปดขีดสิบสองปอนด์นะครับ สาย พี อี Duraking pe สองนะครับเหยื่อ z เอ้ยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันพันกว่าบาทครับ ดีดเหยื่อดีครับน้ำหนักเบามากครับ น้ำหนักแค่ร้อยสิบสองกรัมเองนะครับตัวคัน ไม่บาดเจ็บมากครับปล่อยไว้ก่อนนะครับปลาช่อนน้อย ไปแล้วโตแล้วก็เจอกันใหม่ครับ เดี๋ยวกู้เหยื่อเลยครับ อุ้ย เรียบร้อยครับนี่ครับ เหยื่อลอยน้ำครับกู้ง่ายอยู่ครับ ไม่ยาก นี่ครับ
ไหว้เจ้าที่ก่อน
เดี๋ยวลองดูครับนาบิ๊กชี้เป้า
อืมไหว้เจ้าที่แล้ว
<laughs> นาบิ๊กชี้เป้า นาฟ้า ขาวเวิร์ดเป็นคนตี <laughs> สวย ดูดิจะได้งานไหม เอ้ยแต่เฮ้ยเฮ้ยมีมีมีคลื่นน้ำเว้ย มีคลื่นน้ำเว้ยมึงต้องมาตีช่องนี้เว้ย นี่มึงต้องมาตีช่องใหญ่
อะไรวะ
เสียงตับเลยว่ะ
หลบรถนะ
มีคลื่นน้ำนะเว้ย
นี่ไง
เออ
พาพี่ปุ้ยเหรอมาตกปลา เอาไหม ทำอะไรวะ เฮ้ยจริงวะเนี่ย เออ แล้วไล่เรือเสร็จแล้วเหรอ
ขึ้นจิบเลยเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ขึ้นหัวขึ้นมิบเลย
เรือลง ตอนหนึ่งวิ่งดีใช่ไหม อ๋อแล้วไปไงไปรถหรือไปเรือ หรือว่าจะไปเรือ เอาเรือไปแอดไป งั้นเดี๋ยวข้าขับสิบศอกไปหาได้ไหมล่ะ
นี่ตามมาฟองขึ้นนี่
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปที่บ้าน นี่เดี๋ยวไป เปล่าพาเขาเข้ามาเดี๋ยว ให้เขาอยู่กัน อืม อ่ะ
ลอยฟ้าอยู่แล้ววะตูมขึ้นมาชิบหายขาดแน่นอน
ไอ้ถุนเนี้ยมี
เออมี เมื่อกี้ฟองฟองตามมา
เราสู้ของใหม่ไม่ได้ โดนของใหม่เยอะป่ะไอ้พวก
เลย อยู่ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยพี่ออกไปนี่ใช่ไหม
เออ
พี่วิ่ง ตรงโค้งใช่ไหมเราตรงเข้ามาใช่ไหม
เออเออ
เราเลี้ยวขวาขึ้นเลี้ยวซ้ายขึ้นสะพานไป
เออ
เข้าขับไปเรื่อยๆจะมีสะพานสูง
เออ
ข้ามคลองใหญ่อะนั่นแหละเส้นนะทั้งเส้นเลย
อ๋อเออแสดงว่าวันนั้นไปไม่ถึงดอนลาวคลองนั้นแหละ วันนั้นไปตกคลองนั้นแหละ
คลองใหม่เยอะป่ะ
เออ เออวันนั้นที่ไปตกกับคลองนั้นแหละคลองใหม่อะไรนั่นแหละ ไม่ถึงดอนลาวหรอก
ของใหม่นี่ ถ้าเอาอยู่กันนะ น้อยๆต้องมีสี่ห้าตัว
อืม กัดเหรอ
เรืออย่างเดียวเลยนะ
<laughs> อันนี้เน้นเอามันไม่ค่อยเน้นเอาตัวหรอก <laughs> อืม หุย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  หุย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  หุยหุย ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ออกป่าไปแล้ว
พอบทเขาจะมาก็มา
เออ
ใกล้ๆอย่างเงี้ย
เออ นี่เมื่อกี้มันพูดออกป่าไปแล้ว ไอ้ห่าบทจะมาก็มาง่ายๆอย่างเงี้ย
ไอเปลี่ยนไปถุงไอเรือข้ามฝั่งนี้เลย เวิร์หน้าใกล้ ผมไม่ได้ข้ามมาเลยเนี่ย
เนอะ
เดือนสองเดือนเนี่ย
เจอไอ้นี่ขวางใช่ไหมเจอสวะขวาง
อ๋อมันยืนมองลงบ่อมองว่ามันตันก็เลยไม่ข้าม อยู่แล้วเป็นไงล่ะ โอ้โหลอยไปเลย
โอ้โห <laughs> โอ้โหรอดจนได้ไหมครับ <laughs> โอ้โห
สวยด้วย
สายสวยด้วย
เป็นไง
อืมเขาเอาตัวรอดจนได้ เหยื่ออะไรเหยื่ออะไร บิ๊กแอด
นายแอด
นะแอด <laughs> เหยื่อบิ๊กแอดสี่นิ้วครับ <laughs> เขาเอาตัวรอดจนได้ครับ มาพร้อมฝนเลยครับตัวนี้ <laughs> ปล่อยก็ปล่อย
ขี้เกียจ
ช่องไหนวะเมื่อกี้
แล่ปลาแล้ว นู่นไง
นู่นช่องลึกนะ
อืม
ไปแล้ว เฮ้ยฟองแตกฟองแตก ฟองแตกเว้ย ตีไปแล้วออกอาการ นี่ไงแล้ว บอกแล้วว่ามันมีตัว <laughs> อืมบอกแล้ว โอ้คันใหม่มันหมานจริงเว้ย แต้มที่สามครับ แต้มที่สามครับ
ปล่อยให้ก่อน ปล่อยให้ก่อน
<laughs> คันใหม่มันหมานจริงเว้ยบอกแล้วตีไปมันมีอาการไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
นี่ครับ
โกหกตลอด
นี่ครับฉลองคันใหม่ครับ Mokoley Goliath แปดขีดสิบสองปอนด์ครับ คันเบาหวิวเลยครับ หนักร้อยสิบสองกรัมนะครับ คันเบาหวิวครับตี skip ดีครับ สาย Duraking นะครับ พี อี สองครับ จัดมาครับตามที่สามครับ ปล่อยก่อนนะครับ จบ
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง ไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมความรักของเราที่เคยสดใส รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ให้รักของเราเป็นดังที่หวัง แค่เธอรู้วันนี้ตอนนี้ฉันยังไม่ลืมความหลัง แม้